สวัสดีครับผมจากร้าน Jpshop45 ครับวันนี้ผมมารีวิวติดตั้งสินค้ากับ Yamaha New Nmax นะครับตัวนี้โมเดลใหม่นะครับมาติดตั้งในส่วนของที่ ยกสไลด์นะครับตัวนี้สามารถใส่กระจกมีรูใส่กระจกทรง R3 ได้นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็คันนี้มีการเปลี่ยนเป็นรับเป็นชุดน็อตสแตนเลสนะครับพร้อมเลยแล้วก็ใส่ตัวแท่นบาร์หลังชิวนะครับตัวนี้สามารถยึดพวกป้ายพรบ หรือจะที่ยึดมือถืออะไรก็ได้นะครับตรงนี้ แล้วก็ใส่ในส่วนของ เป็นชิว Xmax นะครับแล้วก็ใช้การเจาะรูใหม่4รูแล้วใส่คิ้วด้วยแล้วก็ปิดด้วย น็อตสแตนเลสนะครับนี่ข้างหน้า ไปดูนะครับตอนนี้ถัดมานะครับมีการใส่ในส่วนของบาร์ยาวอลูมิเนียม Motowolf นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นที่สามารถเป็นที่แขวนของเป็นฐานที่ยึดมือถือได้นะครับของ Motowolf เหมือนกันนะครับ ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ สำหรับช่วงหน้าฝนนะครับก็ยังมาปิดท้ายด้วยนะครับในส่วนของ เป็นกันดีดหน้านะครับตัวนี้ นี่นะครับ มีมืดสักนิดหนึ่งนะครับเนี่ยใช้การเจาะนะครับเจาะเข้าไป แล้วก็ยึดเลยครับเป็นเจาะ3รูนะครับ ประมาณนี้นะครับสวยงามนะครับ ครับผมจากร้าน Jpshop45 ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ